สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมา vlog กับรถ จะเรียกว่าอะไรดีนะตั้งชื่อก่อน น้องปลาอันนี้น้องปูแล้วนะน้องปลากับน้องปูขอเป็นน้องปูแล้วนะ น้องปูผมเนี่ย นะครับก็ เตรียมตัวที่จะใส่อุปกรณ์เสริมที่จะใส่ ของภายใน กล่องที่ผมทำมานะครับมาดูก่อนนะ คือด้านในเนี่ยเป็นของที่สั่งมาจาก Chinese นะครับนะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าเป็นอะไรนะครับเป็นของจีนเนี่ยราคาเนี่ยคือประมาณ 1,500 กว่าๆรวมค่าส่งแล้วมาจากจีนนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้กล่องตัวเนี้ยนะครับ ซอฟเรื่องอุปกรณ์ที่อยู่ภายในนะครับหลายคนบอกว่าให้ทำเป็นอะไรนะถังน้ำเย็นนะครับเอาน้ำแข็งใส่เอาเกลือใส่ เอาเครื่องดื่มใส่มันจะเป็นวุ้นเลยนะแต่ผมบอกเลยครับว่ากล่องผมจะกลัวมันจะเป็นสนิมนี่แต่ว่ามันเป็นอลูมิเนียมไม่เท่าไหร่ ดูไปมันก็สวยถ้าดูข้างนี้สวยนะทำเล่นไปสวยนะ นี่ขี้เล่ทำไม่เล่นไปดูดิเห็นนะ ดูข้างๆหน่อยข้างๆหน่อยนะเดี๋ยวอุปกรณ์ตัวเนี้ย จะต้องถูกแกะมานะครับนี่โอ้เนาะ ดูดีดูดีมีราคาเหมาะสมกับฐานะ โลโก้นี่แจ่มมากนะลุงเด่นบอกว่าเหมือนรถพ่วงข้างขายของเลย <laughs> จะเอาไปขายก็คือขายเครื่องดื่มนะครับอ้าวหวานเย็นหวานเย็นไอติมปั่นไอติมถังเงี้ยนะหรือไม่ก็ขายเครื่องดื่มอะไรเงี้ยลุงเด่นบอกว่าเดี๋ยว จองไว้ข้างหนึ่งนะครับจะทำเป็นเครื่องดื่มเวลาเข้าป่าเวลาเอาแบบอะไรแช่อะไรเนี้ยแล้วมันเป็นวุ้นอุ้ยนะอร่อยแต่ผมบอกว่าไปหาโฟมมารอข้างในอันนึงก็ดีกว่านะไม่ให้มันไอ้นี่ไปนะเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่า มีอะไรนะครับ ชมกันเลย ทำแต้มนี่ครับแกะใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ซอฟต์มากเลยคือเดี๋ยวผมบอกทุกท่านก่อนนะครับผมจะมีกล่องที่ไว้ใส่กล้องนะครับแล้วก็จะใส่อุปกรณ์ที่เป็นโดรนนะครับคือในรถมีอยู่อ้าว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้โอ้โหแล้วนี่รอยตีนใครวะเนี่ย ฝั่งคนขับเลยนี่ใครไม่พอใจผมดู โอ้นี่ถ้าเป็นคนสมัยก่อนนี่คอห่วยไปแล้วนะครับมีรอยตีนอยู่ขึ้นหน้ารถนะสาธุสมากันต้อไม่ยนางครับพอดี น้องๆเขาอาจจะไม่ทราบครับถ้าที่ดูแล้วนี่เป็นรอยเท้าเสือดำขนาดเล็กนะครับนี่ ขึ้นมาหน้ารถผมแล้วเดินได้ยังไงคิดดูลื่นนะเนี่ยดู เต็มเลยครับนี่ไปแทงหวยกันนะครับว่าจะออกแล้วดูทะเบียนดูทะเบียนนี่ เอาแทงหวยนะครับอย่าลืมงวดนี้มาแน่นอนครับนะนี่นะ บางคนก็ นะอย่าว่านะอันนี้คุยกันเล่นๆนะครับรอยเท้าอะไรนั่นเนี่ยช่วงผมไม่อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อน อุ้ยเปิดไม่ได้ว่ะติดแต่ให้ดูตัวอย่างก่อนครับว่ากล่องที่ผมจะทำจะเป็นยังไงนะครับจะใส่กับตัวนู้นให้ดูนะครับ นี่นะไม่ได้เข้าไม่ได้อยู่กับรถหลายวันก็คิดถึงนะครับอันนี้ น้องปลาครับน้องปลาโอ้ยนี่รถคนแล้วเนี่ย โอ้ย สัมภาระเต็มเลยครับนี่ อันนี้จะเป็นกล่องที่ใส่กล้องนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่ามันใส่ยังไง เดี๋ยวผมจะติดอันนู้นให้ดูครับแล้วก็จะแกะดูว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ มันจะเหมือนกันหรือเปล่านี่อุปกรณ์ตัวนี้ครับปิดก่อน เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่คือกล่องอุปกรณ์ใส่กล้องนะครับ นี่คือกล่องที่เป็นกล่องพลาสติกที่สามารถกันน้ำได้นะครับ บอกก่อนนะ คือกล่องตัวนี้มันจะกันกระแทกดีเวียงอะไรมันก็อาจจะมีแตกมาแล้วมันเป็นพลาสติกอย่างหนา เรื่องคันมันลอยน้ำนะครับ บอกน้ำไม่เข้าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นสุญญากาศนะ แต่แกะเข้าไปเนี่ย ให้ดูให้ดีอู้นี่ คือมันจะเป็นบล็อกอุ้ยนี่มือเจ็บไว้ เนี่ยมันจะเป็นบล็อกเนี่ยที่ใส่เป็นกันกระแทกเนี่ยคือไอ้วัสดุที่ผมใช้ก็คือจะเป็นตัวนั้นแหละนะครับ ที่สั่งมาจากจีนนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีตัวเนี้ย ตัวนี้จริงๆก็ต้องซื้อมาครับ หรือไม่ก็ต้องทำพอดีเพื่อที่จะมาให้เนี่ย คือจริงๆเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์น่าจะเป็นแค่กล่องพลาสติกตัวนี้ที่ทำบล็อกมาแล้วก็สั่งไอ้เนี่ยต่างหาก แกะให้เข้ารูปครับ โดยฟองน้ำเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสั่งมาจากจีนเป็นบล็อกหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย แล้วก็ข้างในก็บุแล้วก็นี่คือผมเอากล่องใส่นะครับ ใส่โดรน เวลาขึ้นรถเนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้กล่องเนี้ย พ่วงท้ายนะครับ มันก็จะไม่เด้งนะครับ ก่อนที่กล่องนี้จะพ่วงมันจะมี ไอ้ถุงเสื้อผ้าที่เป็นถุงกันน้ำไทยรถสีเหลือง เป็น North Face ครับ ผมก็จะพาดเนี่ย จะพาดถุง North Face ข้างบนเนี่ย จะหาอะไรรองเนี่ย จะหาเนี่ยรังรองใหญ่ๆนะครับ จะรองเนี่ยให้เป็นแผ่นเนี้ย หรือไม่ก็แผ่นไม้เนี่ยรองปุ๊บนะ แล้วก็เอากระเป๋า North Face วางปุ๊บนะ แล้วก็เอากล่องดำวางครับ แต่ว่ากล่องเจ้าตัวเนี้ย มันก็จะต้องถูกบุด้วยฟองน้ำในนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวที่จะแกะให้ดู นะวันนี้เปิดให้ดูกันสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ล็อกกุญแจนะครับ คือทำมาเพื่อเดินทางโดยจริงๆครับ แล้วก็ทริปแรกก็ใกล้จะได้ใช้ครับ ผมจะขี่รถคันนี้ เอาไปไว้ที่ อำเภอที่แบบกันดารอำเภอแล้วก็จะกลับมาเอารถยนต์นะครับ เพราะว่า ผมจะต้องใช้ทั้งสองอันนะครับ แล้วมีแผนการเดินทางไปท่าสองยางด้วยนะ มีคนหลายคนชวนผมไปขึ้นเขาที่สูงที่สุด ในจังหวัดตากนะนี่นะดูนะ แกะนะครับ 1,500 คือมันอันละประมาณ ผมซื้อมา5อันนะหารเข้าไปอันละ400กว่าบาทมั้ง โอ้ดู อันนี้ยังใหญ่สุดนะ <laughs> โทษทีก็ไม่มีมือไม่มีคนช่วยจับ นี่แหละ งานคนเดียวจริงๆ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่ ซื้อมา5อันนะครับ เนี่ย พอดีไม่พอดีไม่รู้แต่จะยัดให้พอดีแล้วก็มันจะเป็นตัวคล้ายๆกันกระแทกเลย เอาไว้ใส่อุปกรณ์ที่เป็นแบบซอฟต์ๆ1อันครับ อีกอันหนึ่งก็คือแบบเอาไว้ใส่ของทั่วๆไปครับ อาจจะมีแค่ลังโฟมนะครับ ผมดีไซน์ผมไว้แล้ว โอ้โหมันอุ้ย เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อุ้ยเดี๋ยวมันแตก เท้าต้องช่วยด้วยใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวมันแตก นี่เห็นไหม ให้ดูก่อนให้ทุกท่านดูก่อน เนี่ยผมได้ไอเดียคือจากตรงเนี้ย เนี่ยที่ผมซื้อมาทั้งหมดเนี่ยกล่องไอเนี่ย 3,000 นะครับ 3,000 ก็ประมาณการว่าเนี่ย ที่ผมซื้อมาเนี่ยเห็นไหมถ้าจะพอดีเลยเล็กกว่าหน่อยอาจจะต้องสั่งทางพิเศษให้ได้ใหญ่กว่านี้เราจริงสั่งจากโรงงานได้อยู่ อย่างเงี้ยใช้ประมาณ2 อัน 3 อันอันนี้ใช้3 อันแต่บางหน่อย3 อันเนี่ยก็ตีไปประมาณเนี่ย อันละประมาณ300-400ก็พันอันนี้พันอันนี้พันประมาณ 2,000 กว่าบาทประมาณ 2,000 อะ ครบชุดเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 3,000 1,000 อันนี้ถ้าเราทำเองน่าจะ safe อยู่แต่ว่ากล่องผมเนี่ยคือมันใหญ่ไงมันจะใส่หมดเปล่าคือคันนี้อยู่ที่ผมจะดีไซน์แล้ว ใส่เข้าไปให้เต็มกล่องนะครับแล้วก็ต้องเดี๋ยวผมจะต้องทำเป็นฐานรองด้วยไงสัก2 อันใช่ไหม คือผมจะต้องทำให้พอดีฐานรองเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้เป็นฐานรองเนี่ย มันจะต้องเอาเนี่ยออกใช่ไหมให้พอดีฐานรองนะ ฐานรองเสร็จ แล้วก็บุข้างๆมันเนี่ยอาจจะต้องบุอย่างเงี้ย เพื่อมีรูตรงกลางให้ใส่โน้ตบุ๊กก็ได้ใส่อะไรก็ได้อาจจะต้องใส่สัก3 อันเพื่อให้มันแน่นนะ ไอ้นี่อาจจะหนา3 อันแล้วก็ฐานรอง2 อันนะครับเดี๋ยวผมจะดีไซน์ให้ดู นะครับแล้วดูออกมาครับว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มันจะเหมาะกับการเดินทางไหมอันนี้คือน่าสนใจมากเพราะเนี่ย ผมสั่งมาทั้งหมด5 ชุดนะครับเนี่ยให้ดูเลย ไม่ได้สั่งมาอันเดียวนะสั่งมาไกลๆคือเราต้องนี่ผมสั่งมาเผื่อนะถ้าไม่พอไงก็อาจจะต้องมี อันอื่นมาเสริมอาจจะซื้อฟองน้ำเพิ่มเติมครับเนี่ย 1,500 นะ ซื้อมาจากจีนนี่ถือว่าถูกแล้วนะเป็นร้านเดียวที่ผมเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ย คือกะว่าซื้อมาให้เผื่อเหลือไงถ้าเหลือไงก็ใช้อีกข้างหนึ่งได้ นะแต่ว่าเดี๋ยวการประกอบเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงครับกับ น้องปูน้องปูเนี่ยเป็นน้อง เนี่ยมันมีแผ่นเดียวเอ้ยแต่เมื่อกี้มี2 แผ่นน่ะ มัวแล้วมัวแล้ว เฮ้ย มันผิดบอกว่าเนี่ย อันนี้มีแผ่นเดียวอะ ดูดิ อันนี้มีแผ่นเดียวนะ แผ่นใหญ่ผมสั่งมา5 แผ่นเนี่ย อันนี้4 แผ่นใหญ่ๆใช่ไหมอากี้เห็นกันเลยนะ ส่วนอันเนี้ย คือมันน่าจะประมาณว่าไอเนี้ยหมดพอดีก็เลยเอาเนี้ยมาต่อให้ผมต่อ2 อันหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อมัน น่าจะอยู่ระหว่างการขนส่งมันน่าจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ ลักไก่ มันต้องแผ่นใหญ่อย่างนี้ผมว่าทำไมมันเล็กไปวะเออเนี่ยใช่ด้วย เนี่ยมันต้องอย่างนี้นี่เกินอย่างนี้นี่ เฮ้ย วัยรุ่นเซ็งอ่ะ ผมแกะมาพอดีมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้แกะมาอันแรกใช่ไหมผมก็จำไม่ได้พอดีผมแกะมือเดียว คือถ้าเกิดมันหักโดยที่ว่า ไอเนี้ยเราไปก็อย่างใช่ป่ะอันนี้มันเป็นรอยตัดอ่ะมันรอยตัดอ่ะดูดิคงเข้าใจผิดแล้วตัดมาผิดอ่ะ ยัดไส้มาเลยเดี๋ยวต้องเคลมส่งมาจากจีนใหม่เลยเคลมมา เดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้ไหมเดี๋ยวลองใส่ก่อนนะครับ โอ้โหเซ็งเลยอ่ะวัยรุ่นเซ็งอ่ะแต่ดีนะที่ซื้อมาเผื่อ อันไม่งั้นไม่ซื้อมาเผื่อไม่แย่เลยอ่ะ เนี่ย โอ้ย4 อันเต็มครับ3 อัน3 อันก็เต็มเว้ย4 อันเต็มเว้ยเฮ้ย โอ้นี่ถ้านอนไปไงวะเนี่ย โอ้ถ้านอนดีกว่าถ้านอนได้อยู่ครับนอนได้อยู่ต้องทำนอนต้องวัดให้ดีเลย ให้มันพอดีอ่ะให้มันพอดีอ่ะเนี่ย ถ้านอนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องทำพื้นรองไงถ้าต้องนอนครับมันจะได้พอดีเนาะโอ้ แจ๋วแจ๋วอ่ะโอเคเดี๋ยว จะขออนุญาตปรับแต่งให้มันดีก่อนมาใช้ระบบฉีกไงคือเราจะไม่ฉีกให้มันพอเผื่อขาดแล้วฉีกให้มันเผื่อเหลือนะครับเพราะว่ามันสามารถจะไปยืดหยุ่นได้ในกล่องอยู่แล้วแหละ เนี่ยอันเนี้ยน่าจะต้องเป็นสเปรย์ที่จะทำฝาปิดแล้วเพราะตัวฝาก็ต้องมีครอบอีกชั้นหนึ่ง ไม่รู้เซ็งอ่ะ4 อันน่าจะอยู่ครับแต่เดี๋ยวจะทำ3 อันก่อนถ้า3 อันพอก็3 อันเนาะ เนี่ยคือเราวัดขนาดเลยเนี่ย4 แผ่นเนี่ยจะเป็นหนาประมาณเนี้ย สูงยาวหนาเนี่ยต้องใช้ประมาณเนี้ยเนี่ยเราจะใช้บล็อกเดียวกันเนี่ยอย่างเงี้ย น่าจะใช้ประมาณ3 อันครับน่าจะ3 แผ่นนะครับ แล้วก็ลองเนาะ2 แผ่นก็ได้อะลองดูถ้า3 แผ่นเนี่ยกำลังดีมันน่าจะไม่กระแทกมาก เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะเดี๋ยวดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวจะฉีกให้เสร็จนะครับเมื่อกี้ ฉีกมาเป็นแบบแล้วครับคือไม่ให้เสียเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือใช้หมดทุกอันเลยนะครับเพราะว่าเสียแล้วนี่คือใช้ไม่พอครับน่าจะติดได้2ฝั่งเลยนะครับพอดีเมื่อกี้ผมฉีกมาแล้วครับอันนี้คือที่มันเป็น2ท่อนนะครับ ฉีกมาอย่างละครึ่งครับมันจะได้4อันนะครับแล้วเมื่อกี้เราเทสกับกล่องเนี้ย ใช้ได้พอดีคืออันเนี้ย1แผ่น รอง2ข้างแล้วจะมีเศษที่ฉีกเนี่ยมารองพื้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็นรองข้าง2ข้างแจ๋วมากนะครับ เวลาฉีกก็ง่ายๆครับเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจนะ คือต้องไว้ให้เป๊ะคือจะเสียไม่ได้ไงตอนแรกกะว่าซื้อมาเผื่ออันนึงไปประมาณพอดีแหละ อันนี้ก้ำกึ่งเลยครับนะ มันจะมีเหลื่อมๆกันนิดนึงแต่ว่ามันจะมีบล็อกมีรูของมันเองอะ่ะผมก็เลยค่อนข้างที่จะเน้นเลยอ่ะ อันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ยังไม่ชัวร์เดี๋ยวมันจะมีแบบอันหนึ่งนะครับ น่าจะได้นะ เกินอันนึง เดี๋ยวมันอัดเข้าไปข้างในมันจะนี่ได้นี่ได้นี่พอดีนี่ ใช้มือฉีกครับไม่ต้องใช้มีดจริงๆใช้มีดตัดตรงมันจะมีตรงขอบที่ว่าฉีกยากหน่อยใช้มือฉีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะแล้วมันจะพอดีเลยเนี่ยมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลว่ายังไง คือ ต้องค่อยๆทำอ่ะดูให้ดีคือแบบต้องแบบมาเป๊ะก่อนนะแล้วก็จะได้ นี่เสร็จแล้วนี่ก็คือจะไปแบบนี้เลยนะ ก็เท่ากันเนี่ย อันเนี้ยลองปุ๊บสองข้างแล้วตรงเนี้ย สองอันก็ไปลองใต้พื้นนะครับแค่นั้นเอง นี่เดี๋ยวอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนี่คือเอากี้ไม่ได้ขนาดนะครับ จะให้ดูในกล่องครับว่าติดยังไงนะครับไม่ต้องใช้กาวเลยครับแค่ลองพอครับมันฟองน้ำมันน่าจะพอดีแหละมันยืดหยุ่นได้ไงเอาของหนักใส่เข้าไปก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร จะยากตรงหัวนิดเดียวแหละครับตรงกลางนี่จะบุมีรอยบุอยู่แล้ว เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวติดข้างในนะครับ สุดยอด พอดีเลยอะ จบสถาปนิกมาหรือเปล่าเนี่ยเป๊ะเลยอะ ให้แน่นเข้าไว้ให้แน่นๆ โอเค แลม พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าแล้วครับนี่โอ้เห็นไหม ดูวันเห็นไหมโอ้ยสวยไหมเมื่อกี้สวยไหม ไหนวะ นี่ เรามาดูผลงานของเราครับว่าจะเสร็จหรือยัง มือไม่นิ่งนะโอ้ยสวยสวย มาดูกล่องที่ผมทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คือกล่องที่ผมตัดฟองน้ำนะครับ1แผ่นนะครับ2แผ่น ส่วนเศษที่ตัดไปอยู่นี่เลยครับนี่นะครับอันนี้เป็นฟองน้ำที่ มันหักครึ่งกลางมาผมก็เลยมายัดข้างนี้ก็เลยทำให้พอดีนะครับมันก็เลยได้เป็นนี้นะครับก็คือใช้2แผ่นครึ่ง นะผมซื้อมา5แผ่นใช่ไหม อีก2แผ่นครึ่งอยู่ไหนอยู่นี่ครับอันนี้พอดีมากเลยเป๊ะเลยอะลองดู ตัดแผ่นเศษรองเข้านี่พอดีเป๊ะเลยอันนี้ครับอันนี้ perfect มากช่องนี้นะครับแล้วก็นี่เลย นี่ที่ครึ่งหนึ่งก็ใส่ข้างนี้เห็นไหมก็ถือว่า perfect เลยครับลุงเด่นอดแล้วนะตู้เย็นนะครับนะจบแล้วครับอันนี้คือกล่องอเนกประสงค์ที่ผมใส่ไว้เพื่อกันกระแทกเป็นไงอะ แต่ว่ามันยังไม่เจ๋งสุดยอดพอเพราะว่าหนึ่งอะไรรู้ไหม คือ ข้างบนฝาไม่มีตัวกันกระแทกนะครับผมจะไปสั่งไอตัวฟองน้ำเนี่ยเพิ่มเติมปรากฏว่าราคามันโดดจากที่ผมซื้อ5แผ่น 1,500 กว่าบาทตอนนี้คือ มันขึ้นราคาเป็น300กว่าบาท311 บาทคูณ2เข้าไป752 บาทเมื่อกี้ผมไปดูผมจะสั่งเพิ่มมา2แผ่นเพื่อที่จะมาทำฝาปิดเวลาเราอะไรใส่ไปแล้วมันเด้งมาปั๊บมันก็จะโดนไอตัวเนี้ยตัวรองหนาๆเนี่ยก่อนนะก่อนที่มันจะโดนฝาเหล็กใช่ป่ะมันก็ปกติมันโดนฝาเหล็กมันก็จะแข็งดังโป้งเป้งโป้งเป้งอาจจะพังได้ถ้ามันมีตัวรองกระแทกมันก็อาจจะซอฟลงมาแต่ว่าไม่เป็นไรนะในเมื่อมันแพงผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวผมจะไปซื้อไอ้ฟองน้ำพลาสติกที่เป็นเม็ดๆมีสุญญากาศใช่ไหม อัดเข้าไปอ่ะคือสมมติเราใส่ไปเราซื้อฟองน้ำมาแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ทำฝาฟองน้ำอัดเข้าไปตรงเนี้ย ให้พอดีตรงเนี้ยนะกะว่าให้พอดีตรงเนี้ยปิดเลยแล้วก็เอาฝาเนี่ยครอบคือถ้าอาจจะทำให้นูนๆมาเงี้ย แล้วฝาตัวนี้ครอบไปใช่ป่ะ ปึ้งมันจะมีฟองน้ำข้างในอะไรเวลาอะไรมันเด้งมามันก็จะติดฟองน้ำแล้วมันก็เหมือนว่าฟองน้ำชนกับฟองน้ำใช่ป่ะ คือฟองน้ำเนี่ยอาจจะต้องหนาหน่อยอาจจะต้องมาเสมอตรงนี้แล้วก็จะทำพูนๆเป็นรูปภูเขาเพื่อให้เข้าทรงกับตรงนี้เห็นไหม ก็ทรงกับตรงฝาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้พอดีทั้งสองข้างฟองน้ำตรงนั้นก็ไม่แพงครับผมไปดูแล้วน่าจะประยุกต์ใช้ฟองน้ำด้านบนเนี่ย หรือไม่ก็เอาฟองน้ำเนี่ยอัดกาวติดตรงนี้ไปนะครับเพื่อที่จะ save ให้มันแบบ เป็นการแรงเสียดทานนะไหมอาจจะเอาฟองน้ำเนี่ยใส่เข้าไปนะให้พอดีเงี้ย ทำหนาๆแบบฟูๆให้เกินบางแล้วก็ปิดให้พอดีปึ้งเวลาอะไรมันอยู่ในกระแทกมาก็โดนฟองน้ำบนนะครับส่วนกันอยู่ข้างล่างก็เป็นฟองน้ำตัวนี้ก็จะ soft ได้นะครับอันนี้คือใส่อุปกรณ์สำคัญไม่ว่าจะเป็น โน้ตบุ๊กกล้องถ่ายรูปหรืออะไรก็แล้วแต่สมมุตินะแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีกระเป๋า North Face ลูกใหญ่อะพาด นะไว้ใส่เต็นท์ใส่ที่นอน ใส่เสื้อผ้านะครับส่วนอันด้านบนเนี่ยจะเป็นกระเป๋ากล้องอีกตัวหนึ่งทับเสื้อผ้าทีเพราะว่าเวลาไปไหนก็เปิดมาปั๊บแล้วก็หยิบมาถ่ายรูปถ่ายภาพถ่ายคลิปได้สบายเลยโอ้แจ๋วมากสุดจัดประหลัดบอกครับนี่คือ step การเดินทางต่อไปด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวต้องรอชมนะครับคันนี้มีแผนจะเข้าลาวนะครับนี่เหลือนิดหน่อยครับเมื่อกี้ว่าจะเอาไปอัดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ มันมีการเสียดายไงอย่างน้อยมันก็กันอะไรได้ดีนะดีกว่าทิ้งไปเนาะ มันเดี๋ยวจะยัดตรงนี้ก็จบแล้วนะโอเคไปแล้วนะครับนะคลิปนี้ ได้แต่งรถอีกแล้วนะไว้เดินทางนะครับเดี๋ยวเก็บขยะก่อน